สามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายยามเย็นนะคะเช่นเดิมเช่นเคยนะคะกับสองสาวนะคะป๊อกแล้วก็เนเน่นะคะมื้อนี้ฮะมีหยังกินเนาะ
ยามเออ มะขาม
มันมื้อนี้ฮะมีมะขามหน่อย
มะขามหน่อย
นี่พี่น้องเบิ่งมะขามไร้เมล็ดนะทุกคนไร้เมล็ดนะเนี่ยมื้อเช้านี้ไปปีนกกมันมาฝนตกห่วยๆฝนตกสองมื้อแล้วทุกคนแบบตกบ่หยุดเลยตกแบบตกตั้งแต่เช้าถึงเย็นแบบแทบจะแบบบ่มีเวลาถ่ายคลิปแล้ว
ผมบ่สวยเลย
มะขาม
กินมะขามต้องผมสวย
อื้อหือ
โอ้แจ๋ว
อืมอ้าวอีฉันสุ่มไหมฉันสุ่ม
จะมาบ่ปานใด
มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่เปลี่ยนราคาหัวใหม่แล้ว
ตั้งหัวนะ
เปลี่ยนราคาหัวตอนรับผู้ชายใหม่
โอ้แรงแรงแรง
มาจ้ะพี่น้องมะขามเด้อ วันนี้เราก็มีมะขามนะคะมะขามสดไร้เมล็ด อร่อยอร่อยนี่พี่น้องขวดเจียวขึ้นได้หลาย
ขามเฮา
อืม
ความทุกข์ทรมานกว่าสิได้มะขามมายุงก็กัด อืมคือมันบ่สมปานใดเดะเนาะ คิดว่า
อืมเปรี้ยว เปรี้ยวกำลังดีมะขามฝนตกใหม่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิสอนวิธีกินอืมหักมะขามครึ่งหนึ่งสักหน่อย
เอาน้ำจิ้มใส่
อืม
น้ำจิ้มใส่บ่วง
โอ้ตายตายตาย
อู้
ห้องน้ำถามหานี่นี่แล้วนะจ๊ะพี่น้อง
หลายเบอร์โอ้โหอีดอกข้อเลิกเวอร์พี่สาวข้อเลิกเวอร์น้องสาวบ่สู้ดอกปานนั้น
อืม เปิดโทรทัศน์ไว้อืม
ได้กินแล้วบ่อยากเว้าเนาะ
อืมมาเยี่ยมมาลังมาลังต้องขอบคุณแจวน้องยีนจิมมี่อื้อๆหน่อยนะฮะ
เอาคือเปลี่ยนชื่อให้
เอาใช้ยาใหม่เนาะ มาหมองใหม่กับซื้อใหม่
อืมแซ่บอยู่บ่แจ่ว
อืม
เลิศอยู่
ตายได้เลย
เนาะ
คิดแตก
ก็อีเหน่เฮ็ดกินเฮ็ดอีเหน่เฮ็ดให้มันก็จะกินได้จัง
อร่อย ก็ขอขอของน้ำของหนึ่งเด้อสองบาท จองห้องน้ำไว้เนาะ
คนละห้องเด้อเฮา
สามห้องแล้วจัดไป โอ้ย
แต่บักขามผสมบ่วะเรือแผ่ท้อง
สมโย
แต่แม่นเนาะอมแต่แนวอุ้ย
เออ
ผมจะมาขาม
เออ
เออกัดกัดแต่แนวอื่นเนาะมะขามบ่ค่อยกัดเว้ยเนาะ
อืม
กัดแนวอื่นหัน
รู้สึกมันผสมอยู่นี่
หอมหวาน แต่กัดมะขามหันบ่ส้มอืมอร่อยอะอืมเข็ดแขวมาก อยากไป
ความความหรือเข้าใจตัวเอียงข้างหางกิน เลิศ
อืมสมปากห่วยๆเลยถ้าเกิด อืม ขออยากเปลี่ยนทางนางเด้อนางคัตมาดรู้สึกบ่ถนัดนะ
อุ๊ยผม
กะปิแบบยั่วๆเลย
อยู่อะแห้ง
อืมสาวจัดผม
บ่ได้
จัดแต่ผมอยู่นี่ล่ะ
ส่งเขาแบบบ่ได้เลย
บ่กินดอกจักเทื่อนี่อยู่แต่กับผมก็เป็นผมเงินอ้ายเสร็จเลย เสร็จ
อีพี่หลอก
ตั้งแกเอ่ยอื้อหือจัดแต่ผมพี่น้องย่านผมแล่นหนีจักปืนจักยัง
อือหือ
อืมใหญ่เอวเอวมาจากไกลแถบ
บักม่วง
บักม่วง
มันอย่างนี้บักม่วง
ฉันนี่เราบอกมันหู
แม่กิฟซี่อืมมามานั่งมานั่งมาห่มมาห่ม
อืมบักม่วงยั่วๆเลยอืม
อืม
ดูบ่
อะไร
ม่วงยังกับไม่เอียน
ม่วงดอก
บักม่วงดำ
มะม่วงดอง
บักม่วงเป็นเคยเป็นอันนี้กัน
อืม
ก็เทลงมาเลยนี่
เทเลยเหรอ
ใช่
ไม่อยากโดนเทอ่ะ
เอา
อยากโดนเปย์อยากโดนเปย์มากกว่า
สวัสดีค่ะ
อืมไม่ไงกิบ
สาวสวยประจำประจำบ้าน
มีไงคลิป
กิฟซี่ประจำกอง
ยังก็
คนดีประจำกอง
อ๋อ
เออ
คนนี้ฉันไม่คอยชอบฉันชอบว่ากะหรี่
มันจะมันจะเข้าเข้าบังหรือเปล่า
เอาอุตส่าห์จะเกลียดตัวไปเท่านี้
ฉันชอบ เกียโตอหย่างก็จะเป็นกะหรี่
กะลีซุม
yes
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
มาไอ้ทุกคน
ตกใจหมด
มันสื่อท้องแทนแซ่บกันเนาะทีน้อง
อ๋องามสุดๆไฟแบบดีเลย
อืม
โอ้ยยาสันสีแล้วอิ่มสม
กินสองหน่วยกับอิ่มละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้แซ่บเนาะ
ไม่อยากสูบอะไรเนาะ
ฉันแอบซิมบักขามก่อนหมูแล้ว ขออนุญาตนะคะ
ฉันว่าอยู่สามารถซีถุง
กินหลายๆคนมั้ง
เบิดหลังไม่กิน
ฉันกินไปสองหน่วย
เอาเหรอ
เออ
เอาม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 า
มันเต็มกล่องไปเลย
มา
บ้าเด้อมืออื่น
ท่านจองของนี้เด้อ
เอา
กล่องของบนก็ได้ว่าไม่มีใครเขาดอก
มาใส่น้ำกันนะปองเนาะสาวเนาะมาขอหอยน้ำกันเนาะ
อืม
ดมขี่กันเอา
แบ่งคนละครึ่ง
อืมใช้โครงการประยุทธ์นะฮะคนละครึ่ง
หมายถึงว่านอนคนละครึ่งเข้าห้องคนละครึ่งสินะเออ
อ๋อ เตรียมงานพี่น้องวันเสาร์ไม่ไหลสด
อื่น
อืมมืออื่นมืออื่นนี่ไม่ไหลสด
เอามืออื่นดีกว่า
แมม
มันเร็วเถอะวะยังพันได้ได้ผัวภาษาคนอยู่
อ้าวซะ
เอ้ย
บ่เกี่ยวกันบ่เอาบ่เกี่ยวโทษค่ะ
อืมมะม่วงอร่อยเนาะผสมแห้ง
อืม
บ่หวานแห้งบ่เค็มแห้ง
อืม
จืด
ไม่อร่อย อร่อย
อร่อย
อืม
หกสิบบาทจังหน่วยก็ไม่ได้ยินบักม่วงนี่
จิบหาปะ
บุย
จิบหาหน่อย
ตกหน่วยละสี่บาทสามบาทหนึ่ง
ห้าลูกยี่สิบไง
อืมเอาสี่บาท
เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังละเขาเจ้าก็เอามาดองดองดองจังซี่นะ
แต่ก็ถือเด้อ
เก็บมาแล้วก็ดอง ดีบ่ดีไปลักของเรียนมา
เออเอาก็ อืม
แบบฉันไงฉันคิดฉันไปลักของเรียน
ก็จะไปไหนดี
แต่ก็คือรักของโรงเรียน
ลักหยัง
ก็ฉันไม่โกงมักต้อง โอ้ย โอลาฟ
อืม
เออฉันมักรักกระดาษโรงเรียน กระดาษ A4
อืม
เล็กหน่อยเนาะ
อืม
โต๊ะคู่หันหน้ามันจะมีกระดาษลายหน่อยพวกดินสอฉันนี่แหละอืมเปิดเบิ่ง
หยวน
ขี้ลักบ่
บ่มีขี้ทักแอบ
อ่า
ขอยืมด้วยสาอาจารย์ฐานะขอยืม
เออเอาโลดบ่สิบ่
แต่แบบยืมยืมไม่ได้บอกนะยืมยืมกับโต๊ะเออ
เออว่า
บอกโต๊ะเด้
อาจารย์ยืมเด้อเออเอาโลดสินะบอก
อืม
โต๊ะหูอยู่เก้าอี้หูอยู่
ดีดี
อืม ทุกคนรู้ยกเว้นอาจารย์ไม่รู้
แค่เขียวเด้อ
ฉันก็เอาเป็นปึกหนึ่งพุ่นละกระดาษ A4
มืออื่นจวดกันโดนเฮามันจะบอกฤทธิ์มือนี่มันจะออกมืออื่น
อะไรบอก
อืม
มืออื่นเสาเด้อ
ถ้ากินถ้าต้องไปกินเขาอะไรไป
อีกห้านาที
มันยังคือสิเร็วแท้
เร็ว
ให้ให้เป็นก่อน
ไม่แล้วแต่คน
บุ้ยดีแถวไฟเบอร์ก็ยังไม่สู้มะขาม
ถ้า ถ้าไม่กินน้ำเลยอะถ้าไม่กินน้ำตามเลยนะก็ไม่จูดนะ
ให้กินน้ำตาลหัน
ถ้ากินน้ำตามปุ๊บจูดเลย
รู้เรื่องเลย
อืม
จริง ห้ามกินน้ำ
ไลค์กว่าน้ำประปาพี่น้อง
อืม
กินข้าวแล้วบ่นี้จังมากินส้มนี่
กินหรอก
กินละ
บ่
อืม
แล้วแสบท้องเด้อ กินแล้วก็ไปซ้อมเต้นพี่น้อง
อื้อหือ
อืมแซวเบิร์ดละแหม่ความแสบความนัว
ไปเฮ็ดมาอีกสูตรไป
ไปให้บ่แป้นแก้วฮะ
บอก
แซ่บอยู่ได้อยู่
เอาออกรถไป
อ่ะคำคม เอ่อ กินส้มไม่อร่อย กินเราบ่อยๆ อร่อย
มาสั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำคอมแปดแล้วเด้อเออ
ขออีกขออีกขออีก
เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไหมเอาไหมแกโต
ฉัน จะคิดว่าไหนนี่ ตัดเด้อตัดเด้อ
เออ
เอาไปหนึ่งสองสาม action เดี๋ยวฉันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คำคมกิฟซี่ วันนี้เสนอโอ้ยมาแมนคำคมเค้กโอ้ย
เอา
คำคมกิฟซี่ scene หนึ่ง take หนึ่ง action
กินส้มไม่อร่อย กินเราเรา
เอาไหมเอาไหมกัดกัด
การการ
เออเออเออ
คำคมกิฟซี่ scene หนึ่ง take สอง action อ่ะก็ว่าแล้วแม่ไม่เป็นคลิป
เอาไว้ เอาไว้
คำคมกิฟซี่
เอาปิดถ่ายเนี่ยปิดถ่ายเนี่ย
คำคมกิฟซี่ scene หนึ่ง take สาม action
กินส้มไม่อร่อย กินเราไหม ไม่ได้อ่อย แต่อร่อยกว่าส้มแน่นอน
เออ ยังน้องสาวลองสักคำคมดู
บอบอมี่บอมี่โอ้ยครับผม
เอาหน่อยนะ
อ่ะคำคมเด้อป๊อกกี้กลีเหินฟ้าคำคม scene หนึ่ง take หนึ่ง action
คือบ่ออก
เอาตุบตุบตุบ
คือบ่ออกอืม
ตุบ
ของฉันได้ยืนบ่ได้ยืนบ่เปกบ่เปก
อ่ะได้อยู่ได้อยู่อ่ะกินต่อกินต่อ
อ๋อ อ๋อกินต่อ
มันไปสุกยังไม่เอาอย่างนี่
ฮะเป็นยังไงเมื่อไหรจะมาหาเรา
เอาแล้วอ่านคอมเมนต์กันเด้อทำไมวันนี้เนเน่สวยเหมือนนางฟ้าจังเลยอุ๊ยขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายคลิป เออ
เอาฉันอ่านคอมเมนต์ถามไง
โอ้ย ใจตรงกันใช่นะ
เดี๋ยวเด้อ สองฉันนี่สองคนนี้ขึ้นมาหนาขึ้นมาเต็มเลย หนาขึ้นมาสดชื่นเลยอะ
ต่อไปห้ามต่อไปหาเนี่ยป้าแต่งบับตาเบา
เอา ก็เขาสวยไหมเขาโสดเนาะน่าเดี๋ยวเนาะอืมมึงกินแนวใดมึงหันไปก่อน มึงกินแนวใดนี่อีหยังนี่
เอ้าหมูอยากเล่นกูว่า
เม
มึงกินแนวใดอีฮาเก้
ใส่ ปาด
กินฮอดแก้ม สงสัยเพื่อบักพริกไปกินมืออื่นต่อ
อืม
แพงเด้อบอกพริกนะทุกอย่างมีค่ากินอย่างประหยัด
เขาให้ประหยัดแบบนึงบ่แม่นน้องให้แก้ม
เหมือนน้ำหยดหยดอ่ะ เอาว่าให้มึงกระเจียมึงอีกปึก
อืม
เอาคือนั่นเบิดแท้
มา
พอแล้วพอแล้วอันสุดท้ายแล้วฉัน
อยู่บ้านเด้อ สิกินจักหน่อยก็ได้เด้
ๆซึ่งภาษาเลยนี่ย่านย่านขี้เหี้ย
ไม่เช็ดหน่อยครับมึงกินนะ
อุ้ยอย่าว่าหน่อยเถอะ
บ่หน่อยได้ถ้วยหน่อยๆนี่ฮันเต็ม
มันแหละ
เฮ็ดแถวแล้วนะ
เบิด มาค้าบ่กินแล้วกินแต่แจ่วอืม
ตัวขางก่อน
สม
อืม
ว้าวว้าว
มันสมไหม
มาต่อยคักต่อยแน่เถอะอุ้ยแสบท้องเอาข้างท้องอยู่เลยอืม
อ่ะน้ำตาจะไหลไหม
ตัวตัว
เข้ากันเบื้องหนัง
มึงเพิ่ม
รู้สึกหาครั้งครั้งเดี๋ยวเบิ่งหนังกันเว้ย
อืม
มื้อนี้พากินส้มเนาะเงินเบิดหั้นนะก็เลยแบบไปหามะขาม
อืม
แล้วมือใหม่พี่น้องสิพาเฮ็ดกุ้งถัง
มันเบิดบ่มันเอาไปเป็นผู้ใส่บ่
ว่าจะกินกุ้งแปลกเลย
กุ้งถัง ตัวใหญ่ๆน้ำพริกเผาแซ่บๆคืออยากอยู่เมื่อคืนนี่ห้องห้องโกโก้
บุยบุยเนาะ
อิ่มแล้วเพราะมันมืดแล้ว
อืมมันกินไปแล้ว
แซ่บเวอร์เลยพี่น้อง
แซ่บอยู่ดี
ถึงเวลาต้องเอามาลาภาษาเขาก็จะเมียน
แซ่บแซ่บด่า
แซ่บ
เขาก็จะเมียนเฮือนต่อ
อืมบอเขาจะไปซ้อม
เออเขาจะไปสอบต่อ
มือนี่เด้
เบิดมือมันคือเบิดคืนเลย
วันนี้
เขาเป็นอยู่แล้ว
จนแจก
มื้อนี้เขาก็มากินแบบพ่อหอมปากของพ่อเนาะพี่น้องเมื่อวานบ่ได้โพสต์คลิปเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตก
ของปาก
อืม
เมื่อวานฝนตกนะครับทุกคนเพราะว่าถ่ายคลิปใส่บ่ได้มันมืดฝนตกแบบ อื้อหือตกแบบบ่เป็นยาเป็นอย่างเลย
มือนี่กระตุก
ตกแบบบ่ยำยัง
มือนี่กระตุกแห้ง
มื้อนี้ตกแป๊บเดียว พอได้หอมปากหอมคอ
อืมพ่อให้ทางเละ
เนาะกับน้องสาวพอได้หายคิดฮอดเด้อพี่น้องเด้อมาคามมื้อนี้ไผเบิ่งกันไผเบิ่งคลิปตอนกลางคืนก็กะขอโทษหน่อยเด้อ
ไปเลยค่ะ
คันข้อยเฮ็ดให้เจ้าหิวหั้นนะเจ้าทรมานจิตใจ เอา
ปิดคลิปเลยสองคน
เป็นปิดคลิปนะ
อืม
ถึงเวลาต้องเอาละค่ะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง
เอาเบิ่งหมากูสู
กดเอียงกด subscribe
ไอ้บอกมันสินอนเอง
แม่มคอมเมนต์ไว้ได้เด้อพี่น้องอยากให้เห็นหยังหัน
อ่านทุกคอมเมนต์ด้วยพี่น้อง
มุ่งหน้า 1,000 subscriber เด้อทุกคนเด้อ ไปแล้วพี่น้อง ไปขี่ก่อนขาซื้อถามหาแล้ว บ๊ายบาย เก็บก่อนเด้อแต่ว่าขอกินต่อก่อน.